กำลังพลจากหน่วยสายแพทย์กองทัพบกทั่วประเทศจำนวนกว่า หนึ่งร้อย นาย ได้มาเข้ารับการอบรมในหลักสูตรครูผู้สอนวิชาโควิดศึกษา หรือ โควิด Instructor Course ตามนโยบายของผู้อำนวยการศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด สิบเก้า กองทัพบก โดยมีกรมแพทย์ทหารบกเป็นหน่วยงานหลักในการสนับสนุนหลักสูตร เพื่อเพิ่มทักษะความรู้ความเข้าใจกับสถานการณ์ของโรคโควิด สิบเก้า ในรูปแบบใหม่สู่การปฏิบัติที่เป็นรูปธรรม รวมถึงการจัดการสอนวิชาโควิดศึกษาให้เป็นไปในแนวทางเดียวกัน
เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่นอกจากว่าจะเป็นหน่วยสัญลักษณ์แล้ว โดยทหารที่อยู่ตามแนวชายแดนต่างๆเนี่ยก็ได้รับความรู้จากครูเหล่านี้ครับ ซึ่งครูเหล่านี้เนี่ยเขาจะเป็นคนไปสอนให้กับทหารพอทหารเนี่ยนำเรื่องความรู้นี้เข้าไปปุ๊บก็จะนำความรู้เนี่ยไปสอนกับประชาชนตามแนวชายแดน เพื่อเป็นการสร้างให้กำแพงอีกชั้นหนึ่ง เพื่อเป็นเกราะป้องกันสำหรับการที่จะไม่ให้มีการเผยระบาด แล้วก็ป้องกันถ้าเกิดเจอสมมติว่ามีการเล็ดลอดขึ้นมาจริง แล้วก็มีการแพร่ของโรคเข้ามา เพื่อป้องกันโรคให้ดีที่สุดครับ
สำหรับรูปแบบของการอบรมและการฝึกในครั้งนี้ได้จัดให้มีการบรรยายให้ความรู้การฝึกปฏิบัติและกิจกรรมกลุ่มในเนื้อหาเกี่ยวกับสถานการณ์โควิดและแนวโน้มการป้องกันแพร่ระบาด รวมถึงแนวทางการรักษาครอบคลุมความรู้ด้านสุขภาพและการปฏิบัติตนในการป้องกันโรคเพื่อให้ผู้เข้าร่วมอบรมนำความรู้ที่ได้รับไปศึกษาในการที่จะเป็นวิทยากรแนะนำถ่ายทอดต่อให้กับกำลังพลในค่ายทหารทั่วประเทศและกำลังพลที่อยู่ตามแนวชายแดนที่มีความเสี่ยงในการติดเชื้อ
หนึ่งคือ สถานการณ์ของโรคโควิด ซึ่งจะมีการระบาดรอบสองในในในอาจจะในไม่ช้านี้นะครับสองก็คือหลักของการเป็นครู แล้วก็ครูผู้สอนผู้ที่จะ นำนำความรู้เกี่ยวกับโควิดเนี่ยสื่อเราจะสื่อสารยังไงให้กับประชาชน หรือว่ากำลังพลในในพื้นที่ตรงนั้น ได้รับทราบถึงสถานการณ์ของมันนะครับว่าการป้องกันจะต้องต้องทำยังไง หรือว่า เราจะดูแลตัวเองยังไงในในสถานการณ์แบบนี้
การอบรมในครั้งนี้ก็คือหนึ่งเราอาจจะเป็นอยู่แล้วใช่ไหมคะแต่ว่าเรามาฝึกเพื่อเพิ่มความมั่นใจมากขึ้นจากประสบการณ์ที่ผ่านมาก็คือการระบาดช่วงแรกแล้วก็สามารถเพิ่มพูนทักษะในช่วงที่สองเข้าใจตัวโรคมากขึ้นตอนนี้สามารถมีวิธีอะไรป้องกันได้บ้างเพื่อมีความมั่นใจมากที่สุดอะค่ะเราก็เลยในนี้ก็เลยได้ความรู้อย่างมากเลยค่ะที่จะกลับไปต่อยอด ค่ะ
ด้วยสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ในประเทศเพื่อนบ้านที่มีผู้ติดเชื้อรายวันเพิ่มขึ้นเป็นจำนวนมาก ศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด สิบเก้า กองทัพบกไม่ได้นิ่งนอนใจ ยังคงมีการแก้ปัญหาดังกล่าวอย่างต่อเนื่อง โดยได้มีการประสานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ร่วมกันจัดกำลังพลเฝ้าระวังในพื้นที่ตามแนวชายแดนตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ทางนี้เพื่อยับยั้งป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ระลอกสอง ที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคต ทีมข่าวทหารททบห้า รายงาน